ที่มีรายได้ประจำอาจจะมีเวลาจำกัดนะคะ วันนี้จะแนะนำเรื่องราวของการจัดสรรเวลาเรื่องการสร้างรายได้เสริมบนอาชีพของข้าราชการมนุษย์เงินเดือนจะจัดสรรเวลายังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เราจะต้องนอกจากการสร้างตัวตนการทำคลิปวิดีโอให้เราเข้าถึงตัวเองว่าการทำคลิปวิดีโอให้จำกัดเฉพาะเจาะจงว่ากิจกรรมอะไรที่เราจะนำเสนอเพื่อนๆ บางคนหลายๆคนนะคะอาจจะมีความถนัดที่แตกต่างกัน น้องยกตัวอย่างถึง สวัสดีค่ะ ยกตัวอย่างถึง มนุษย์เงินเดือนข้าราชการนะใครเป็นข้าราชการบ้างยกมือหน่อยนะโบกมือหน่อยค่ะใครเป็นข้าราชการมนุษย์เงินเดือนหรือว่าใครที่เป็นแม่บ้านมีเวลาจำกัดมากๆเราจะต้องจัดสรรเวลานะคะข้อที่หนึ่งค่ะจัดสรรเวลาเช้าเที่ยงเย็นค่ะสำรวจว่าช่วงไหนที่เรามีกิจวัตรประจำวันชุกนะคะกิจวัตรหนาแน่นบ้างไทม์ไลน์ของเราช่วงนั้นไม่ว่างเลยเราก็จะมาดูว่าช่วงไหนที่เราพอจะแทรกหรือจัดเวลาไปได้บ้างอะไรที่ไม่สำคัญเราตัดออกอะไรที่สำคัญเรานำมาเรียงค่ะลำดับหนึ่ง สอง สามนะคะถ้าเราไม่ทำออนไลน์เนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันเราก็จะใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยไปหรือมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาทำออนไลน์ด้วยเราจะสามารถจัดเวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงต่อวันนะคะเพื่อนๆ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงต่อวันค่ะสามารถมาสร้างตัวตนแล้วก็สร้างรายได้บนออนไลน์ได้เพียงช่วงเวลาเล็กๆก็สามารถทำเงิน สิบ บาท ยี่สิบ บาท ร้อย สองร้อย หรือหลักพันได้เลยนะคะในต่อในแต่ละวัน สวัสดีค่ะคุณอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นนะคะขออภัยค่ะทีนี้พอเราค่ะจัดสรรเวลาแล้วเราลองซอยย่อยออกมาดูซิว่าการทำคลิปของเราเนี่ยเราจะทำคลิปประเภทไหนถ้าสมมุติว่าเป็นข้าราชการมนุษย์เงินเดือนเราอยู่ตำแหน่งอะไรน้องเรียงลำดับตั้งแต่ตำแหน่งพนักงานขับรถสร้างตัวตนได้ไหมสร้างตัวตนได้ค่ะตำแหน่งแม่บ้านในออฟฟิศสร้างตัวตนได้ไหมสร้างตัวตนได้ค่ะตำแหน่งธุรการตำแหน่งบัญชีตำแหน่งนักวิเคราะห์ตำแหน่งนักการตลาดตำแหน่งนักวิชาการตำแหน่งอะไรอีกนะฝ่ายยุทธศาสตร์ฝ่ายแผนหรือตำแหน่งเรื่องการจัดการนักการจัดการนักบริหารธุรกิจใดๆก็ตามที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนในออฟฟิศนั้นๆสามารถที่จะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาสร้างตัวตนได้แยกเรื่องราวออกเป็นสองเรื่องนะคะหนึ่งเราอาจจะทำช่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราหรือเราชอบการใช้สินค้าหรืออาจจะอยากจะเป็นนักรีวิวเราจะทำช่องส่วนตัวเป็นนักรีวิวก็ได้ข้อที่สองอ่ะเราอาจจะทำช่องเป็นแนะนำในเรื่องของอาชีพประจำของเราที่เราทำอยู่นั้นๆก็ได้ตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดว่าเรามีอาชีพของพนักงานของรัฐลูกจ้าง อ่าที่มีเงินเดือนในระบบราชการสมมติเป็นธุรการเรามีความรู้อะไรบ้างในงานธุรการนั้นอย่างเช่นความรู้ในเรื่องของการพิมพ์หนังสือหนังสือภายนอกหนังสือภายในความรู้ในเรื่องของการจัดแฟ้มเอกสารความรู้เรื่องงานสารบัญความรู้เรื่องการเกษียณหนังสือความรู้เรื่อง การจัดการแบ่งซอยย่อยแฟ้มแต่ละแฟ้มความรู้เรื่องห้าสอความรู้เรื่องการจัดโน้ตการจดบันทึก การบันทึกเป็นเลขา ความรู้ในเรื่องของการจัดประชุมได้ไหมคะ ได้ความรู้ในเรื่องของการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆได้ไหมได้เทคนิคความรู้ที่เราใช้อยู่ประจำวันนั้นค่ะสามารถนำมาแบ่งปันยกมาทั้งก้อนความรู้เลยแล้วมาทำองค์ความรู้บางคนนะคะทุกคนเอาความรู้แค่การพิมพ์หนังสือวิชาการเท่านั้นเองมาสร้างตัวตนหรือบางคนเนี่ยเอาความรู้ในเรื่องของงานวิจัยเอามาหนึ่งงานเท่านั้นเองค่ะแล้วก็มาเปิดช่องปั้นช่องได้และรับงานวิจัยได้ด้วยอ่าเห็นไหมคะ หรือเขาบอกว่า ความรู้ในเรื่องของการใช้ graphic design ได้ไหมคะได้คุณทำ PowerPoint คุณประชุมการจัดการประชุมเนี่ยมันมีองค์ความรู้อยู่ในการจัดการประชุมนะถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนข้าราชการครูเราเอาความรู้ในเรื่องของการทำ PowerPoint มาเสนอเพื่อนๆได้ไหมคะในช่องนั้นได้ด้วยเช่นกันความรู้ในเรื่องของการจดเลคเชอร์สาระการจดประเด็นสำคัญหรือการฟังอย่าง deep นะคะ listening นะคะการฟังอย่างไรให้จับประเด็นข้อความของผู้สนทนาได้การเขียนหนังสือการจัดส่งหนังสือการทำงานอย่างเทคนิคการทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็รวดเร็วคุณตั้งเป้าหมายแบบไหนในการที่คุณเป็นข้าราชการตำแหน่งตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับผู้บริหารก็สามารถเอาความรู้เหล่านั้นค่ะมาแบ่งปันเพื่อนๆในโลกของออนไลน์ได้อะทีนี้แนวช่องของเราเนาะแนวช่องของเราที่เราเป็นข้าราชการหรือมนุษย์เงินเดือนนะคะเราก็เอางานของเรามาทำช่องได้และนำไปสู่การมีรายได้ได้อย่างไรข้อที่หนึ่งนำไปสู่รายได้ก็คือการเปิดคอร์สหรือหลักสูตรสั้นๆสอนทางออนไลน์ก็ได้ค่ะโดยสอนทางช่องสีฟ้าหรือสอนทางช่องสีเขียวก็ได้หรือเมื่อคุณมีผู้ติดตามเยอะๆๆนะคะเป็นหลักหมื่นอัพเนี่ยคุณสามารถที่เปิด TikTok Series ได้แล้วขายเป็นคลิปสั้นๆค่ะเป็นคลิปความรู้เทคนิคการจัดการองค์ความรู้ต่างๆซอยย่อยๆนะคะประมาณสักห้านาทีต่อคลิปรวมกันแล้วยี่สิบนาทีคุณจะขายเท่าไหร่ก็ได้สี่สิบบาทห้าสิบบาทสี่ร้อยแล้วแต่ความรู้นั้นมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คือแนะนำช่องทางรายได้ของมนุษย์เงินเดือนไปแล้วนะคะและช่องทางจากการขายความรู้ความสามารถของเราอีกช่องทางหนึ่งก็คือการเป็นนัก TikTok Affiliate Marketing รายได้ช่องทางที่สองค่ะ การเป็นนัก Affiliate Marketing ก็คือเรากินเราใช้สินค้าอะไรเราก็มานำเสนอให้กับเพื่อนๆแล้วรีวิวสินค้าการรีวิวสินค้ามีตั้งแต่เห็นหน้าและไม่เห็นหน้าบางคนจะเห็นเฉพาะมือแล้วก็ถ่ายการใช้สินค้านั้นๆนะคะหรือบางคนเห็นเฉพาะใบหน้า <laughs> เห็นเฉพาะแก้มแล้วก็ถ่ายบริเวณใบหน้าหรือบางคนเห็นทั้งเรือนร่างนะคะ ที่สำคัญก็คือให้ความเป็นตัวเราค่ะไปแตะสัมผัสหัวใจของเพื่อนๆผู้ฟังผู้ติดตามเราไม่ว่าจะเป็นมือของเราเสียงของเราหน้าตาของเราสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็รู้สึกคุ้นเคยคุ้นชินและอยากจะมาดูว่าเราเนี่ยให้ประโยชน์อะไรต่อเขาถ้าคลิปสินค้านั้นๆการรีวิวดีประทับใจเพื่อนๆรู้สึกเชื่อถือเชื่อมั่นในช่องของเราเพื่อนๆก็จะมาติดตามเพื่อรับประโยชน์จากเรานะคะเราสามารถที่เพิ่มยอดผู้ติดตามและเพิ่มยอดขายได้ด้วยข้อที่สามค่ะความรู้จากประสบการณ์ของเราเมื่อกี้ความรู้จากการเปิดตะกร้าเนาะความรู้จากการเปิดตะกร้าค่ะเราจะได้รับรายได้เนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้า สมมุติว่าราคาสินค้าเพื่อนๆของเราเนี่ยขายสินค้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท บางร้านค้าจะให้เรา สิบ บาทต่อชิ้น ยี่สิบ บาทต่อชิ้น สามสิบ บาทต่อชิ้นนะคะ แล้วแต่ข้อตกลงของเพื่อนๆใน TikTok ว่าจะให้เราเป็นรับค่านายหน้าต่อชิ้นเท่าไหร่ ที่จะทำอย่างไรให้เพื่อนๆซื้อเรา นะคะ จะทำอย่างไรให้เพื่อนๆซื้อเรามีเทคนิคง่ายๆค่ะ ก็คือจากการที่เราเป็นนั่งผู้ผู้ทำคลิปผู้รีวิวสินค้า ให้เราย้ายฝั่งไปเป็นผู้ดู ย้อนกลับมาดูคลิปของเราในแต่ละคลิปว่า ถ้าเราเป็นผู้ซื้อเราจะซื้อไหมถ้าเราทำคลิปแบบนี้ ถ้าเราเป็นผู้ดูเราจะซื้อไหมถ้าเราไลฟ์สดแบบนี้ ให้นั่งย้อนกลับไปสลับข้างนะคะไปเป็นผู้ฟังดูซิว่าเราจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่า แล้วก็ปรับลุกไปในแต่ละครั้งในแต่ละครั้งที่เราไลฟ์สดนะคะ อันนี้คือช่องทางการเป็นนัก Affiliate Marketing ในหน้าออนไลน์ค่ะ ช่องทางนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ อยากรู้หรือเปล่าเออ ช่องทางนี้อยากต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ การเป็นนัก Affiliate Marketing การเป็นนัก Affiliate Marketing หรือรีวิวค่ะ ต้องใช้เงินเกี่ยวกับการซื้อสินค้า เพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะ มันดีหรือไม่ดีอย่างไร บางคนเนี่ยไม่ได้ซื้อสินค้ามาใช้ การบอกต่อจะไม่เหมือนกับคนที่ใช้จริงๆนะคะ อย่างเช่น มีข้าวสารต้องซื้อข้าวสารมากินเองไหม ซื้อข้าวสารมากินเองดีที่สุดนะ จะได้รู้ว่าเออมันมีมอดไหม มันหุงขึ้นหม้อจริงหรือเปล่า มันหอมจริงไหม มันฟินเวอร์อย่างไรบ้าง มันอร่อย มันมันหรือเปล่า หรือการใช้น้ำยาซักผ้าแฟบ มันหอมติดเนื้อผ้าจริงหรือเปล่า มันซัก มันแช่ครึ่งชั่วโมงแล้วมันขาวจั๊วะจริงหรือเปล่านะ เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะนักรีวิว ทีนี้พอซื้อสินค้าต้องซื้อหลายอย่างหรือเปล่า อยู่ที่เราค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ที่เรา ถ้าเราซื้อสินค้าแฟบผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม เราติดใจในราคา เราติดใจในคุณภาพ เราสามารถทำคลิปในหนึ่งชิ้นนั้น ทำคลิปสินค้าในหนึ่งชิ้นค่ะ หลายๆคลิปก็ได้ค่ะ เราไม่ควรจะเปลี่ยนไปเรื่อยตามสินค้าเนาะ เราสิเราชอบเราใช้อะไรแล้วประทับใจ ให้ทำคลิปนั้นค่ะ สักประมาณ สิบ คลิป ยี่สิบ คลิปนะคะ ต่อสินค้า หนึ่งชิ้นค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เจ้า เอ ไอ จะจดจำได้ว่าเรามาขายสินค้าอะไร เมื่อเขาหากจดจำได้ว่าเรามาขายสินค้าอะไร เจ้า เอ ไอ ของ TikTok เนี่ยจะส่งคลิปของเราไปยังคนที่ไปดูแฟบบ่อยๆ ไปยังแม่บ้านที่ดูน้ำยาปรับผ้านุ่มบ่อยๆ นั่นคือเขานำส่งไปยังกลุ่มลูกค้าที่เป็น มีแนวโน้มว่าจะซื้อสินค้าของเรานั่นเอง แต่ถ้าเราทำคลิปสเปะสปะ มันจะยากตรงไหนคะ ทำคลิปสเปะสปะ ยากตรงที่สมมุติเรามีสินค้า สิบ ชิ้นที่เราจะรีวิวเนาะหนึ่งชิ้นเป็นครีม หนึ่งชิ้นเป็นข้าวสาร หนึ่งชิ้นเป็นชุด หนึ่งชิ้นเป็นหนังสือ <laughs> นะคะ หนึ่งชิ้นเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราทำสินค้าหลายอย่าง เจ้า เอ ไอ ก็จะนำคลิปของเราส่งไปยังคนที่สนใจสินค้าหลายอย่างค่ะ ทีนี้ช่องของเราก็จะสเปะสปะ มีลูกค้าหลากหลายด้านจริง แต่ทีนี้เวลาการนำส่งคลิป เอ ไอ จะงงมากๆนะคะ ในเรื่องของการนำส่งคลิป ทีนี้ค่ะ ลูกค้าที่จะมาซื้อของเราและมาติดตามแนวทางของเรานั้น ก็จะน้อยลง การทำคลิปโพสต์คลิป ในแต่ละครั้งถ้าเราเนี่ยขายสินค้าเป็นนักรีวิวขายสินค้าหลายอย่างเลย การที่เราผลิตคลิปสมมุติว่าน้องไปดึงมาสิบสินค้าแล้วก็น้องขายสินค้าพวกครีมวันหนึ่งเวลาน้องขายสินค้าพวกครีมเนี่ย อีกเก้าสินค้านะคะลูกค้าอีกเก้าสินค้าไม่สนใจในสินค้าครีมเพราะเขาอาจจะมีแล้วเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าขรุขระใช่ไหมคะ อ่ะอันเนี้ยความยากของการที่เราไปเอาสินค้ามาขายหลายตัวพวกเราลองคิดดูเนาะอันนี้คือประเภทการขายสินค้าเป็นนายหน้า TikTok ค่ะมีเพื่อนๆยกตัวอย่างน้องบะนะคะฮาบีที่รักเข้าครัวอันนี้ชื่อช่องของเขานะเขาจะมียอดขายอะค่ะแปดแสนถึงหนึ่งล้านต่อเดือนนะยอดขาย แปดแสนถึงหนึ่งล้านต่อเดือนค่ะฮาบีที่รักเข้าครัวเนี่ยเขาจะทำช่องแนวเดียวเลยก็คือทำกับข้าวอ่าทำกับข้าวหั่นผักทำปลาทำนู่นทำนี่ตอนเช้าเขาก็ทำคลิปหนึ่งคลิปเลยนะคะไปตลาดนั่นนู่นนี่ค่ะก็จะเป็นช่องที่สะสมแม่บ้านช่องที่สะสมคนที่ชอบทำกับข้าวชอบกินอชอบมีความสุขกับการทำกับข้าวนะคะสินค้าที่เขาขายค่ะก็จะเป็นกระทะกระติกน้ำแก้วน้ำตะหลิวข้าวสารกะปิ เครื่องข้าวหมกไก่แป้งไก่ทอดบางลัน แล้วอะไรอีก มีด เขียงที่หั่นผัก นะคะอุปกรณ์ในครัวทั้งหมดคือเราเข้าครัวไปปุ๊บสินค้าพวกนั้นอ่ะเขาขายทุกอย่างรายได้นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ต่อเดือนนะรายได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ต่อเดือนยอดรายรับ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านนะคะรายรับนะคะ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านยอดขายประมาณ สี่แสนห้าพัน ต่อเดือนยอดขาย สี่แสนห้าพัน ชิ้นนะคะต่อเดือนพวกเราว่าน่าทำไหมคะ <laughs> นะคะน่าทำมากๆเลยค่ะนี่คืออาชีพนายหน้าออนไลน์และอาชีพอีกอีกอาชีพหนึ่งก็เป็นนายหน้าออนไลน์ด้วยเช่นกันค่ะอาอาชีพประเภทนี้นะคะอาชีพประเภทนี้ไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้ามาเพื่อรีวิวนะคะไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้ามาเพื่อรีวิวค่ะแต่ลงทุนซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นนะคะลงทุนซื้อหนึ่งสินค้าหนึ่งชิ้นหรือห้าชิ้นแล้วก็เข้าห้องเรียนเขาเรียกว่านักโปรโมทแอปค่ะนักโปรโมทแอปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับโรงเรียนเลยค่ะทุกคนเรียนเช้าเที่ยงเย็นแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเรียนออนไลน์ค่ะเขาจะแนะนำวิธีการโปรโมทแอปนะคะซึ่งน้องเองก็จะเป็นนักโปรโมทแอปนักการตลาดคือเราจะไม่ส่งของไม่สต็อกของนะคะอาชีพนี้ก็จะเป็นนั่งมานั่งไลฟ์สดอย่างนี้ค่ะให้แนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักแอปพลิเคชันแล้วเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์เองเปรียบเสมือน Lazada Shopee เนี่ยที่เพื่อนๆช้อปปิ้งสินค้าแต่อันนั้นเป็นการที่เราจ่ายออกไปแล้วเราไม่รับรายได้ใช่ไหมคะแต่เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะที่เราไม่ต้องส่งของไม่ต้องสต็อกของเองบริษัทเป็นผู้จัดส่งของเป็นผู้สต็อกของให้นะคะเราเป็นผู้แนะนำ สินค้าอันนี้ก็เป็นประเภทนายหน้าออนไลน์ประเภทแอปพลิเคชันนะคะแอปสีชมพูค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้นะคะก็จะมีสินค้าประเภทอาหารเสริมที่เราอะค่ะแนะนำเพื่อนๆว่าใครที่สนใจใครสายกินอาหารเสริมสายดูแลสุขภาพนะคะมาโหลดแอปตัวนี้แล้วก็ทุกยอดซื้อทุกยอดซื้อของผู้บริโภคเราก็จะได้รับค่าในค่าในหน้าค่ะสามร้อยบาทต่อชิ้นเจ็ดร้อยบาทต่อชิ้นและแปดร้อยบาทต่อชิ้นค่ะนะคะสามร้อยบาทต่อชิ้นเยอะไหมคะเยอะค่ะวันหนึ่งเราขายได้แค่หนึ่งชิ้นเราก็มีรายได้แล้วหนึ่ง สามร้อยบาท วันหนึ่งเราขายได้หนึ่งชิ้นเราจะมีรายได้แล้วสามร้อยบาทนะคะลงทุนแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองเข้าห้องเรียนฟรีนะคะแล้วสำหรับพี่น้องเนี่ยก็จะมีรายได้เจ็ดร้อยบาทต่อชิ้นเพราะว่าพี่น้องอยู่ในระดับของ ซี อี โอ หรือผู้บริหารนะคะในแต่ละชิ้นที่มีคนมาซื้อผ่านแอปพลิเคชันเราจะได้เจ็ดร้อยบาทต่อชิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากได้รายได้ เจ็ดพัน บาทต่อชิ้นก็คือมีคนเข้ามาซื้อสิบชิ้นนะคะมีคนเข้ามาซื้อสิบชิ้นต่อคนซึ่งในโลกของออนไลน์มันสามารถเป็นไปได้เกิดขึ้นได้นะคะอยากมีรายได้หลักพันบาทต่อต่อวันเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเราไม่ทำล่ะเราจะมีรายได้ช่องทางเดียวใช่ไหมคะเพื่อนๆที่เป็นข้าราชการทั้งหลายนะคะเราก็ไม่ได้เกิดการเรียนรู้อะไรเลยเราไม่ได้เกิดโอกาสอะไรเลยเราก็ไม่ได้พัฒนาทักษะอะไรเลยค่ะแต่วันนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆกำลังมีหนี้สินแล้วก็อยากจะมีรายได้เพิ่มการเป็นนักโปรโมทแอปไม่ได้ทำให้การทำงานประจำของเราต้องสูญเสียเวลาเลยค่ะมีแต่โอกาสเพิ่มเราแค่แนะนำเพื่อนๆของเราค่ะให้รู้จักวิธีการใช้แอปตัวนี้นะคะในการหารายได้เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้เรียนฟรีนะเรียนฟรีเช้าเที่ยงเย็นแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเวลานะคะตัวนี้ค่ะพี่น้องก็หารายได้หลักแสนมาแล้วนะคะในปีแรกนะคะเป็นแอปพลิเคชัน Droprich ซื้อขายสินค้าอาหารเสริมก็จะมีหนังสือมีเสื้อผ้าให้กับเราด้วยแล้วแต่ว่าลูกค้าจะไปซื้อจะไปจับจ่ายใช้สอยหรือช้อปปิ้งเมื่อไหร่นะเราเน้นแค่แนะนำให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ตอนนี้นะคะตัวแอป Droprich เนี่ยมีเพื่อนๆค่ะดาวน์โหลดไปสองล้านคนนะคะสองล้าน user ค่ะมียอดดาวน์โหลดไปสองล้าน user และมีผู้มีรายได้ที่สูงที่สุดนะคะก็คือสามสิบล้านบาทนะคะทำอยู่สองปีได้รายได้อยู่สามสิบล้านบาทแล้วนะคะ อ่ะ อ่านี่ค่ะ อืม อ่าทำรายได้ทำงานตรงนี้ค่ะอยู่สอง สองปีได้รายได้สามสิบล้านบาทอันนั้นคือทำออนไลน์เต็มเวลานะคะสำหรับพี่น้องก็จะทำเป็นพาร์ทไทม์ตอนเย็นหกโมงเย็นเนี่ยพี่น้องก็จะมาไลฟ์สดแล้วตอนค่ำๆเราก็จะเข้าห้องเรียนกันค่ะทุกคนพัฒนาทักษะแบบนี้ใครอยากมีรายได้หลักหมื่นต่อเดือนนะขอบคุณค่ะใครอยากมีรายได้เพิ่มหลักหมื่นต่อเดือนพัฒนาทักษะปีที่หนึ่งให้มาเรียนรู้นะคะสอนฟรีสอนฟรีเรียนรู้ฟรีจับมือทำนะคะไม่มีใครจับมือเราทำนอกจากตัวเราหรือการทำงานเป็นทีมทำไมพี่น้องถึงเลือกการทำงานเป็นทีมเพราะว่าหนึ่งพี่น้องเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็มีเวลาค่อนข้างน้อยถ้าเราทำเราถึงจะได้เงินแต่ถ้าเราไม่ทำเราไม่ได้เงินค่ะข้อที่สองเราชอบในเรื่องของการถ่ายทอดและชอบเรียนรู้ใครที่ชอบการเรียนรู้ขอบคุณค่ะ <laughs> นะสำหรับดอกไม้ค่ะใครที่ชอบการเรียนรู้ใครที่ชอบถ่ายทอดต้องมาที่นี่นะใครที่ ชอบเรียนรู้ชอบถ่ายทอดชอบทำงานแบบทีมชอบสร้างแรงบันดาลใจอันนี้นิสัยของพี่น้องชอบสร้างแรงบันดาลใจนิสัยของพี่น้องชอบสอนนิสัยของพี่น้องชอบจับมือคนสำเร็จก็เลยมาทำที่นี่แล้วก็เราไม่มีเวลาเยอะๆเหมือนกับแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปไม่มีเวลาส่งของไม่มีเวลาสต็อกของไม่มีเวลา confirm ลูกค้านั่นนู่นนี่เนาะ <laughs> นะคะเพราะว่าเวลาส่งของไปบางทีของแตกของหักของเบี้ยวเนี่ยเราต้องมีการ confirm ลูกค้าตรงนั้นเราไม่มีเวลา นะคะเราไม่มีเงินทุนเพียงพอที่จะลงทุนในทุกๆเดือนแต่ในบริษัท Droprich เนี่ยถ้าสมมติว่าสินค้าหนึ่งชิ้นเก้าร้อยบาทอ่ะสมมตินะสินค้าหนึ่งชิ้นเก้าร้อยบาทคุณลงไปแล้วก็คุณก็ได้แอปพลิเคชันเป็นของตัวเองเลย เราจะได้ลิงก์แอปพลิเคชันตัวเนี้ยเป็นของตัวเองเลยเปรียบเสมือนหน้าร้านตัวเนี้ยเป็นของเราเลยนะเออใครอยากมีหน้าร้านผ่านแพลตฟอร์มบ้างใครอยากมีหน้าร้านผ่านมือถือบ้างไปต่างจังหวัดพี่น้องเนี่ยไปต่างจังหวัดบ่อยมากเลยทุกคนเดือนหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า จังหวัดเพราะฉะนั้นร้านค้าของพี่น้องจะอยู่ในมือถือนะร้านค้าของพี่น้องไม่ได้ตั้งอยู่ในที่ประจำไม่ต้องเช่าออฟฟิศไม่ต้องเช่าแผงไม่ต้องจ้างลูกน้อง <laughs> นะคะไม่ต้องจ้างลูกน้องไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์อะไรต่างๆเลยเพราะสินค้าของเราอยู่ในมือถือนั่นเองเป็นงานที่ยุคที่สบายมากเลยนะคะเพื่อนๆเป็นงานที่ยุคสบายมากเลยนะคะใครจับจ่ายใช้สอยทุกชิ้นค่ะมีรายได้เข้ามาหาเราสามร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทและแปดร้อยบาทด้วยนะคะคุณคิดดูสิคุณทำงานเท่าไหร่จะได้รับรายได้สักห้าร้อยบาทต่อวันน่ะโคตรเหนื่อยเลยอ่าสมมติเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นลูกจ้างเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะสมมติว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรายได้อยู่ที่ต่อวันนะคะห้าร้อยบาทต่อวันคูณสามสิบ นะรายได้ของน้องๆเนี่ยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทต่อวันคูณสามสิบต้องทำงานตั้งแปดชั่วโมงนะต้องทำงานตั้งแปดชั่วโมงเลยนะกว่าจะได้สักห้าร้อยบาทค่ะวันไหนหยุดก็ถูกหักอีกเป็นรายวันใช่ไหมวันไหนหักวันไหนหยุดก็ถูกหักอีกเป็นรายวันวันไหนป่วยก็ถูกหักอีกมันจะก็จะมีไทม์ไลน์ของเราว่าเราจะหยุดได้สักกี่วันแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นนัก Affiliate Marketing เนี่ยนะช้อปปิ้งออนไลน์มานักโปรโมทแอปอะค่ะเมื่อเรามีทีมงานวันไหนที่ทีมงานเราทำเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ว่างทำเราอยู่กับงานเราติดประชุมหรือเราต้องลงพื้นที่ไม่มีสัญญาณนั่นนู่นนี่ค่ะแต่ถ้าทีมงานเราทำเราก็มีรับรายได้ผ่านออนไลน์เหมือนกันนะคะ real time สามารถถอนเงินได้ real time เงินเข้าบัญชีของเรา real time นะทุกการขายทุกๆชิ้นค่ะเมื่อลูกค้าโอนเงินมาปุ๊บมันจะตัดเข้าเป็นรายได้ของเราเป็น real time เลยมีมีการสอนมีการแบ่งปันและมีการกระตุ้นสร้าง high power ให้กับเราเราสามารถที่จะเอาทักษะหรือเอาความรู้ในปีแรกเนี่ยไปทำในธุรกิจอย่างอื่นได้ด้วยนะแค่เราเข้าไปเรียนรู้กับบริษัทหรือมาเรียนรู้กับพี่น้องเนี่ยเราสามารถมีรายได้หนึ่งสามารถมีรายได้จากช่องทางแอปพลิเคชันนักแอปนักการตลาดโปรโมทแอปกับบริษัท Droprich เรียนฟรีเปิดคอร์สได้ด้วยนะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราใช้สินค้าอาหารเสริมเสร็จแล้วกลับมามีรายได้ย้อนกลับมามีรายได้ค่ะข้อที่สองเราสามารถปลดหนี้นะคะเพิ่มรายได้เพิ่มศักยภาพของเราเราสามารถไลฟ์สดเป็นเราสามารถเปิดตะกร้า TikTok Shop ได้ด้วยจากการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มอยากรู้ไหมว่าลงทุนเท่าไหร่ ลงทุนต่อชิ้นค่ะหลักร้อยเท่านั้นนะคะเย้ลงทุนหลักร้อยเท่านั้นลงทุนเพียงครั้งเดียวไม่มี up ไม่มี up ตำแหน่งไม่มีอะไรเลยนะทุกคนอ่าตัวอย่างเช่น สมมติพี่น้องมีปัญหาเรื่องสายตามากนะพี่น้องมีปัญหาเรื่องสายตามากๆเลยเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยอ่านชื่อเพื่อนไม่เห็นเลยนะเพราะสายตายาวประมาณสองร้อยวันนี้ลืมใส่แว่นมาอ่านไม่เห็นเลยค่ะ พี่น้องก็เลยแก้ปัญหาโดยการ ซื้อวีต้าดีมาทานนะวีต้าดีตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ <laughs> นะราคาอยู่ที่พันห้าอ่าพันห้านะคะวีต้าดีตัวเนี้ยราคาอยู่ที่พันห้าในบริษัทค่ะน่าจะขายอยู่ที่เก้าร้อยบาทซื้อหนึ่งชิ้นอ่ะประมาณพันห้าซื้อหนึ่งชิ้นค่ะพวกเราสามารถเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันได้เลยดาวน์โหลดแอปแล้วก็สามารถส่งลิงก์แอปพลิเคชันให้กับเพื่อนๆไปซื้อสินค้าในแอปพลิเคชันได้ในทุกชิ้นที่เพื่อนๆจิ้มซื้อสินค้าจิ้มสั่งสินค้าเข้าตะกร้าทุกชิ้นจะย้อนกลับมาเป็นรายได้ให้กับพวกเราคุณต้องส่งของไหมไม่ต้องไม่ต้องส่งของไม่ต้องสต็อกของเมื่อบริษัทรับคำสั่งซื้อบริษัทจะกุลีกุจอส่งสินค้าให้กับลูกค้าเองเลยค่ะแล้วทีนี้ลูกค้าท่านนั้นก็จะมีโอกาสเข้าเรียนเป็นนายหน้าออนไลน์แบบเรา ลูกค้าคนนั้นมีโอกาสที่จะสร้างรายได้แบบเราด้วยถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้ฝึกฝนนะคะใน หนึ่งถึงสาม ปีเราจะมีรายได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หลักแสนบาทได้เลยทีเดียวเพราะตอนนี้โลกออนไลน์เปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนนะคะโลกออนไลน์เปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิงค่ะไม่มีใครที่มาขายของในตลาดหรือยอดขายในท้องตลาดก็ลดลงพี่สาวพี่น้องเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะพี่สาวพี่น้องเนี่ยขายไก่สดในตลาดเมื่อก่อนจะมีรายได้ สามพัน ถึง สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อวันเลยทุกคน สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อวันเลยแต่หลังจากที่ออนไลน์เข้ามาบูมอะค่ะไม่มีคนซื้อไก่สด อ่าขนาดไก่สดนะยังมีการส่งไก่สดผ่านออนไลน์เลยปัจจุบันพี่สาวพี่น้องที่อยู่ตลาดนัดเนี่ย ขายของขายไก่สดนะได้สองร้อยบาทต่อวันเองทุกคนได้สองร้อยบาทต่อวันนะค่าน้ำค่าไฟยังไม่หมดเลยยังยังไม่พอเลยอย่าไปคิดถึงค่าใช้จ่ายอย่างอื่นดังนั้นเขาก็เลยต้องมาหาอาชีพเสริมทางด้านออนไลน์เหมือนกันเพราะทุนน้อยไงวันนี้การเป็นนัก Affiliate Marketing นะคะสนับสนุนให้คนที่มีทุนน้อยมีหนี้สินไม่มีความรู้ไม่ชอบในเรื่องของการไลฟ์ขายของไม่ชอบการซื้อของสต็อกของขายสินค้าไม่มีความรู้เหล่านั้นเลยเข้ากลุ่มกับพี่น้องนะคะพี่น้องชื่อมาดีนะ Academy มาดีนะโค้ชคลับก็มีสอนตั้งแต่การสร้างตัวตนการปั้นช่องการไลฟ์สดการคิดหาคอนเทนต์ตามรูปแบบของเราการคิดหาว่าวันนี้เราจะไลฟ์สดเรื่องอะไรอ่ามีเทคนิคทั้งหมดจนทั้งเราสามารถทำงานทำเงินได้ด้วยใครสนใจที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน